กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดเครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียงภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทชขอนำท่านเข้าสู่รายการพอชอพบประชาชนสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการพอชอพบประชาชนเราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา18นาฬิกาถึง18นาฬิกา30นาทีทางสถานีวิทยุป,ปากเกรด็ด FM 93.75เมกะเฮิรต สำหรับวันนี้เรามาเจอกันในวันศุกร์เป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่กับดิฉันดีเจออยพัชรพรจิระรพสุขนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการกลมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยในวันนี้ออยมาพร้อมกับความเคลื่อนไหวภารกิจของกลมการพัฒนาชุมชนข่าวสารประชาสัมพันธ์และสาระดีๆมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันศุกร์นี้ออยก็ไม่พลาดที่จะมีเรื่องราวข่าวสารงานพัฒนาชุมชนในรอบสัปดาห์มาอัปเดตกันนะคะสำหรับในวันนี้เรามาพบกันในหัวข้อเรื่องอธทิบดีกรมการพัฒนาชุมชนมอบนโยบายขับเคลื่อนง,งานพัฒนาชุมชนซึ่งถือเป็นการต้อนรับปีงบประมาณพศ2568เรามาติดตามกันนะคะ โครงการพัฒนาชุมชนนั้นมีภารกิจที่สําคัญที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงมหาดไทยในการเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนการบาบัดทุกบุญบุสุขให้แก่พี่น้องประชาชนโดยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ผ่านเกณฑ์ความจําเป็นพื้นฐานในระดับโคเรือนการเสริมสร้างศักยภาพของผู้นํากลุ่มองค์กรชุมชนเพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อนสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านตําบลให้มีเศรษฐกิจ ใน,นระดับพื้นฐานที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับอันนั้นเป็นเป็นพันธกิจของกรมการพัฒนาชุมชนโดยกรมนั้นได้กำมีการกำหนดวิสัยทัศน์ของกรมว่าเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอันนั้นเป็นวิสัยทัศน์ของกรมที่ภาคีเครือข่ายต่าง ตลอดจนบุคลากรของกรมนั้นได้ร่วมกันกําหนดวิสัยทัศน์ดังกล่าวขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาภายหลังเมื่อสักครู่ท่านได้เห็นบรรยายสรุปกรมแล้วนะครับกลับเรียนอีกครั้งหนึ่งว่ากรมการพัฒนาชมชนนั้นได้มีการก่อตั้งขึ้นมาเป็นระยะเวลาร่วม60ปีแล้วตัวกระผมเองนั้นในฐานะที่เป็นอธิบดีก็ตามก็เข้ามาเป็นบุคลากรของกรมการพัฒนามชนเรียกได้ว่าน้อยที่สุดของคนที่นั่งอยู่ในที่นี้แล้ว นะครับหลายท่านเป็นข้าราชการแต่อ้อนแต่ออกมาอยู่ที่กรมการพัฒนาชุมชนหลายท่านเป็นคือภาคีเครือข่ายของกรมมายาวนานดัะนั้นเนี่ยบุคลากรเหล่านี้นะครับผมทุกทกท่านที่นั่งอยู่ต่อหน้าผมในขณะนี้เนี่ยก็คงจะมีความรู้ที่ดีในพันธกิจแล้วก็ภารกิจของกรมนะครับพวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้หลายท่านเป็นหัวหน้าส่วนราชการที่เป็น กลไกเป็นเฟืองจักรสาคัญในการขับเคลื่อนภารกิจของกรมก็คือท่านพัฒนาการจังหวัดที่เป็นตัวแทนของกรมเป็นหัวหน้าส่วนราชาการที่กรมส่งไปอยู่ในจังหวัดต่างๆทั้ง76จังหวัดทั่วประเทศไทยนอกจากนั้นก็ยังมีผู้บริหารของกรมนะครับที่เราส่งไปกํากับดูแลการทําหน้าที่อีกครั้งหนึ่งมีผู้ตรวจราชาการกรมมีผู้ในการสํานักกอง แล้วก็พื้นฐานที่สุดเลยก็คือบุคลากรที่อาจจะไม่ได้มาอยู่ในที่นี้ซะทั้งหมดก็คือพัฒนากรที่ประจำอยู่ในแต่ละอําเภอกครงการพัฒนาชนนั้นเป็นหนึ่งในสองกรมของกระทรวงมหาดไทยเท่านั้นเองที่มีบุคลากรของตอนเองตามโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการของกระทรวงมหาดไทยของกรมที่มีบุคลากรลงถึงระดับอำเภอ ส่วนเรื่การแรกแน่นอนว่าคือกรมการปกครองมีในอำเภออยู่ในพื้นที่ต่อมาก็จะมีกรมการพัฒน,นาชุมชนเราอาจจะมีบุคลากรของเราในสังกัดอื่นที่อยู่ที่อำเภอบ้างเช่นท้องถิ่นอำเภอที่ดินอำเภอซึ่งตอนหลังไม่มีแล้วไปเป็นที่ดินสาขาหมดแล้วนอกกนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับหลายหน่วยพยายามที่จะไปตั้งอยู่หน้างานเช่นป้องกันและบรรเทาสาธารณภายัยแต่เหล่านั้นเป็นการจัดโครงสร้างภายใน ส่วนราชการเองนะครับไม่ใช่โครงสร้างที่เป็นทางการเพราะนั้นโดยพันธกิจและภารกิจแล้วบุคลากรของ,ของกระทรวงหมหาทยที่มีหน้าที่ปฏิบัติราชการในระดับพื้นที่จริงๆนะครับจังหวัดนั้นอาจจะยังไม่นับว่าเป็นพื้นที่จริงๆด้วยซ้ำไปเพราะทับซ้อนกับพื้นที่ของอำเภอนะครับคนที่อยู่หน้าง,งานจริงๆคืออำเภอก็มีแค่กรมการปกครองกับกรมการพัฒนาชมชน ที่เป็นตัวแทนของกระทรวงมหาดไทยจริงๆที่อยู่ที่นั่นแต่ก็ยังมีเพื่อนข้าราชการคกืออื่นอีกมีสัมพกรณ์มีกลาโหมก็มีกเกษตรก็มีนะครับหลายหน่วยก็ส่งบุคลากรของตนเองไปเพราะฉะนั้นเนี่ยกาบเรียนว่าอันนี้เป็นความสําคัญของกรมการพัฒนาชุมชนต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการของกระทรวงมหาดไทยเนะมื่อสักครู่ผมท้าวความไปถึงว่าตัวเองนั้นเนี่ยได้มาเป็นอธิบดี กรมการมย์นชนนับถึงวันนี้เนี่ยได้เพียง5เดือนกับอีก5วันเท่านั้นเองเป็นเวลาไม่นานแต่อย่างไรก็ตามเมื่อผมได้รับมอบหมายจากกระทรวงมหาดไทยให้มาทําหน้าที่เป็นผู้บริหารของกรมการพัฒนานชนุมชนและกรมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงมหาดไทยนะครับการร่วมมือการกํากับดูแลการประสานร,ราชการกับข้าราชการหรือภารกิจของกรมมนมชนในขณะที่เป็นราชการข้าราชการในส่วนภูมิภาคด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่ผมดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดหลายจังหวัดก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนแน่นอนว่าภายใต้ร่มของกระทรวงมหาดไทยนะครับอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ผมได้มีโอกาสร่วมกับเพื่อนข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนมายาวนานวันนี้จึงเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองที่ได้มีโอกาสมา อยู่ที่กรมการพัฒนาชุมชนเต็มตัวนะครับด้วยเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนแล้วก็อยากจะเล่าสู่ให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือบุคลากรของกรมหรือเป็นผู้ที่เข้ามาร่วมนะครับเป็นแขกเป็นคนที่เข้ามาร่วมเป็นภาคีเครือข่ายได้รับทราบความสำคัญพันธกิจและวิสัยทัศน์ของกรมเมื่อถึงวันพัฒนาชุมชนประจำปี ทางเพื่อนข้าราชการโครงการพัฒนาชชนจากสังกัดต่างๆที่อยู่ทั่วประเทศก็จะรอว่าอธิบดีจะพูดถึงนโยบายที่เป็นทิศทางการขับเคลื่อนของกรมของกรมการพัฒนาชุมชนในรอบปีในที่นี้คือในรอบปีงบประมาณ2568บรรดาเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายก็ทำงานกันว่าเออจะให้อธิบดีกำหนดนโยบายอย่างไรนะครับแต่ผมกราบเรียนว่า นโยบายของอธิบดีผมเท้าความไปแล้วผมมาอยู่ที่นี่หเดือนก่อนหน้านี้ได้ร่วมกับพวกเรามายาวนาน20กว่าปีในขณะที่เป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยด้วยกันนะครับแต่พันธกิจและภารกิจของกรมนั้นเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นพันธกิจของกรมการแม่นําชนนะั้นเกิดขึ้นมา61ปีแล้วไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นวิสัยทัศน์ที่ผมอ่านให้ทุกท่านฟังผมเข้าใจเอาเองว่า เพิ่งเกิดขึ้นมายุคหลังๆนี่เองนะครับที่เราเริ่มนำเอาระบบการบริหารจัดการสมัยใหม่เข้ามานะครับลักษณะที่เราเรียกว่า strategic management นะครับแล้วก็มีการกำหนดมีการวิเคราะห์กลยุทธ์ต่างๆพันธกิจกลยุทธ์ใช้จุดแข็งจุดอ่อนอะไรของเราแล้วก็กำหนดเป็นเป้าหมายในการปฏิบัติหน้าที่กำหนดวิสัยทัศน์ของกรมนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อ ให้ผมได้พูดถึงนโยบายของกรมในช่วงปี2568ครับผมเองต้องย้อนกลับไปถึงพันธกิจของกรมในขณะที่มีการตั้งกรมการมันชชนขึ้นแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นผมขออนุญาตทำหน้าที่ฐานะผู้ขับบัญชาที่ลูกน้องอุตสาห์เขียนมาให้ก่อนนะครับโดยสรุปไม่ทำให้ท่านลำคาญและเสียเวลาท่านมากเกินไปเขาเขียนเอาไว้ว่า เป้าหมายในการพัฒนากับเคลื่อนของกรมการมั่นชนในปี2 0 1 8นะครับมีมีนโยบายและทิศทางในการขับเคลื่อนที่เน้นหนักในเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องการฟื้นฟูนะครับผมไม่อ่านท่านอ่านเอาเองนะเรื่องที่สองเรื่องการปรับปรุงท่านก็อ่านเอานะครับว่าอยู่ต่อหน้าท่านแล้วที่จอฉายเรื่องที่สามเรื่องการส่งเสริมครับ reinforcement และเรื่องที่สเรื่องการสร้างสรร สี่เรื่องท่านอ่านเอานะครับจำได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอกสารผมไปได้เลยนะครับผมคงไม่ได้ใช้ละก็ถือว่าผมได้ทําหน้าที่ที่ทางกองแผนเขาได้เขียนมาให้ผมแล้วนะครับพูดถึงสี่เรื่องที่กรมจะทานะครับการพัฒนาใดๆหรือทิศทางการกับเคลื่อนใดๆก็หนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้แหละครับการฟื้นฟูป,ปรับปรุงสร้างเสริมสร้างสารรค์อะไรนี่ของเขาก็แต่สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนกับพวกเราอันนี้ให้ท่านได้ตั้งใจฟังได้แหละ ในจอท่านก็ถ่ายกล้องถ่ายรูปถ่ายแล้วกลับไปอ่านที่บ้านท่านพั้นันทการจังหวัดบุคลากรรวมทั้งภาคีเครือข่ายของกรมต่อจากนี้จะเป็นทิศทางในการขับเคลื่อนของกรมการพัฒนชนในขณะที่ผมเป็นอธิบดีนะครับไม่ว่าจะเป็นปี2568หรอปหรือปีต่อๆไปก็ตามการขับเคลื่อน,ใ,นใดๆก็ตามของส่วนราชการทุกส่วนราชการนั้นขับเคลื่อนไปตามแผนปฏิบัติราชการ ทั้งในระยะยาวแระยะสั้นที่เรียกว่าแผนปฏิบัติราชการประจําปีซึ่งแผนปฏิบัติราชการประจําปีนั้นจะสอดคล้องกับแผนการใช้ใจ่ายงบประมาณประจําปีของแต่ละส่วนราชการหรือจังหวัดในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนเองเช่นเดียวกันในช่วงเดือนที่ผ่านมากรมได้นําเสนอแผนการใช้ใจ่ายงบประมาณประจําปีก็คือแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกรมไปยังรัฐสภา ก่อนหน้านั้นได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลโดยผ่านสํานักงบประมาณกระมมทรวงมหาดไทยสภาพั์และสํานักงบประมาณสุดท้ายคือคณะรัฐมนตรีเสนอเป็นร่างกฎหมายข้อร่างพรบง,งบประมาณประจําปี2องพนั่นคือจุดสําคัญที่สุดที่ท่านหัวหน้าส่วนราชการต้องไปดูว่าพันธกิจของกรมในปี68คืออะไรแต่ในเมื่อท่านยังไม่ได้ดูอย่างละเอียดผมก็ถือโอกาสนี้กล่าวเรียนโดยสรุปให้ท่านได้รับทราบ นะครับแผนปฏิบัติราชการของกรมนั้นงบประมาณของก,มกร,รมการห้ามชนในปี2 5 1 8เป็นเงินงบประมาณประมาณ5,000ล้านบาทเศษมีปริมาณมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปี 7, 2 6 7 2-300ล้านบาท200ล้านบาทเศษนะครับงบประมาณส่วนใหญ่ของกรมเป็นงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับบุคลากร ในจานวน5,000กว่าล้านบาทเพราะนั้นท่านจะเห็นแล้วว่าพันธกิจที่สําคัญของกรมก็คือการใช้บุคลากรของกรมเพราะบุคลากรของกรมนั้นเป็นส่วนที่ใช้งบประมาณมากที่สุดเกือบครึ่งหนึ่งของงบประมาณทั้งหมดที่กรมได้รับในแต่ละปีน,นั่นคือทิศทางการขับเคลื่อนทิศทางแรกนะครับคือการขับเคลื่อนบุคลากรของกรม ผมพยายามส่งสัญญาณไปยังผู้บริหารของกรมโดยเฉพาะที่อยู่ในสุดราชการบริหารส่วนูวิภาคให้ส่งเสริมบุคลากรของกรมโดยเฉพาะบุคลากรที่อยู่หน้างานซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรที่สําคัญที่สุดพัฒนากรที่กรมส่งไปอยู่ประจําอําเภอและมีภารกิจในการรับผิดชอบเป็นพัฒนากรที่เราเรียกว่าพัฒนากรผู้รับผิดชอบประจาตาบล กรมการปกครองเองก็เช่นเดียวกันมีประหลัดอำเภอประจำตำบลเหมือนกันไม่มีผิดกรมเองก็เช่นเดียวกันบุคลากรส่วนใหญ่ของกรมการพัฒนาชุมชนและงบประมาณส่วนใหญ่ที่กรมใช้คือเรื่องของคนเพราะฉะนั้นทิศทางการกับเคลื่อนอันแรกหนึ่งคือขอให้ท่านพัฒนาการจังหวัดส่งเสริมให้พัฒนากรของเราลงพื้นที่ ขอให้ท่านพนาการจังหวัดและท่านพัฒนากรพ,พัฒนาการอำเภอประการแรกเลยคืออย่างน้อยที่สุดไม่ทําอะไรเลยก็อย่าเป็นอุปสรรคต่อการลงพื้นที่ไปปฏิบัติภารกิจหรือไปรับรู้รับทราบปัญหาไปเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาและพัฒนาในระดับพื้นที่ตำบลและหมู่บ้านของพัฒนากรที่อยู่ในอำเภอที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าได้รับเรื่องร้องเรียน ท่านพัฒนาการอำเภอบางท่านไม่นิยมให้บุคลากรของเราลงไปอำเภอผมไม่ทราบเป็นอะไรผมคิดว่าคงเป็นส่วนน้อยขณะที่ผมเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย C4-C5 เท่านั้นเองนะครับปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจังหวัดภูม,มิภาคได้มีโอกาสร่วมกับพี่ๆพ,พัฒนากรลงพื้นที่ผมเห็นถึงความแตกต่างของบุคลากรของกรม ต่างๆในกระทรวงหมหาดไทยเมื่อลงพื้นที่ไปถึงประชาชนขอภัยที่ต้องพูดถึงบุคลากรของกรมการปกครองแน่นอนว่าบุคลากรของกรมการปกครองนั้นมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับชื่อของเขานั่นแหละคือปกครองนะครับการควบคุมกำกับดูแลการรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงนะครับการควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายเพราะฉะนั้นอดไม่ได้ ที่จะต้องมีลักษณะของการบังคับบัญชาลงไปที่หมู่บ้านหรือตำบลผู้ใหญ่บ้านแค่ประหลัดอำเภอลงไปผู้ใหญ่บ้านบอกนี่คือเจ้านายของกำนันผู้ใหญ่บ้านนั่นเป็นเรื่องปกติของพวกเราที่อยู่ในหมู่บ้านตำบลแต่ถ้าเป็นบุคลากรของกรมการพัฒนาชุมชนลงไปผมคาดหวังให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่น เห็นบุคลากรของเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนคู่คิดในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาและการพัฒนานี่คือสิ่งที่เป็นความคาดหวังและผมคิดว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นสมรรถนะหลักของข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนด้วยซ้ําไปเพราะฉะนั้นเมื่อความคาดหวังเช่นนี้เกิดขึ้นบุคลากรของกรมในทุกระดับท่านต้องทราบอยู่แล้วว่าความประพฤติพฤติกรรมในการปฏิบัตริตราชการ ของข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนต้องแตกต่างจากข้าราชการในสังกัดอื่นแตกต่างจากฝ่ายปกครองแตกต่างจากตำรวจทหารไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายที่เขาต้องมีบุคลิกภาพของความเข้มแข็งเมื่อมีลักษณะของการไปบังคับบัญชาไปควบคุมกำกับแต่ข้าราชการโครงการพัฒนาชุมชนลงไปต้องลงไปด้วยความนอบน้อมลงไปด้วยการให้ความเคารพนับถือลงไปด้วยความรู้สึกว่าเราเป็น คนที่เข้าไปเป็นผู้ช่วยไปเป็นลูกเป็นหลานไม่รู้จะใช้คําว่าอะไรไปเป็นเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเราคงขึ้นไม่ขึ้นไปขย่มคอปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่เรานะครับทุกระดับบุคลากรของเราในระดับสูงขึ้นมาท่านพัฒนาการอำเภอพัฒนาการจังหวัดการสแสวงหาความร่วมไม้ร่วมมือในการสร้างความสำเร็จตามพันธกิจของกรม ท่านจําเป็นที่จะต้องต้องมีบทบาทของความปณนีปนอมการนอบน้อมถ่อมตนปณนีปนอมนะครับอันนั้นเป็นบุคลิกภาพถ้าไปแข็งกล้าวกล้าวร้าวไม่ใช่ไม่ดีนะบางทีคําพูดมันเหมือนไม่ดีแต่บางสถานนะบางบทบาทผมยกตัวอย่างตัวเองก็ได้ขณะที่เป็นผู้ว่าการจังหวัดถือว่าเป็นค่ายการฝ่ายปกครองระดับสูงนะครับ ส,สูงและสูงสุดแล้วในจังหวัดแต่บางเรื่องนี่ไปรอฟังทุกคนทุกความคิดเห็นก็ไม่ได้บางเรื่องก็ต้องทุกโต๊ะบางเรื่องก็ต้องเอาแต่ใจตัวเองบางเรื่องก็ต้องแสดงออกถึงภาวะผู้นําบางเรื่องถึงค่อยรับฟังความคิดเห็นในที่ประชุมโอสารพัดสารเพ,รพที่จะมีความคิดความเห็นเก่งกันทุกคนมีหลักการมีแนวคิดมีอทุกคนแต่ว่าถ้าตามทุกคนงานไม่สําเร็จงานไม่ขับเคลื่อนคล้ายๆอย่างนั้นแต่กรมการแนะนาชนไม่ใช่ เพราะนั้นสิ่งแรกที่ทางการขับเคลื่อนก็คือบุคลากรนะครับประการต่อมาการขับเคลื่อนงานตามพันธกิจและภารกิจของกรมอันนี้ต้องย้อนกลับไปถึงต้นกำเนิดและรากเหง้าของกรมหลายท่านจำได้หลายท่านลืมไปแล้วหลายท่านไม่รู้เลยเพราะว่าไม่เคยทราบเรื่องนี้ผมเองเช่นเดียวกัน เมื่อ5เดือนที่แล้วมาเป็นอธิบดีภาพในหัวของการมาทํางานที่กรมพมฒชนก็เบลอตามภาษาเหมือนคนเข้าไปปลาผิดน้ําเข้าไปอยู่ในน้ําใหม่ก็เบลอนะครับแม้ว่าจะเคยร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานก็จะเห็นเห็นอิเลเมนต์ต่างๆของกรมเห็นฟังก์ชันของกรมมารู้ละเขาทำเรื่อง o t ท็อปเขาทำเรื่องกองทุนมูอ่าสตีเขาทำเรื่องกองทุนกขอจเขาทาเรื่องการรวมกลุ่มแม่บ้านอะไรต่างๆ อันนี้เป็นภารกิจของกรมแต่ว่ารากเง่าของกรมคืออะไรผมได้โชคดีที่ได้มีโอกาสได้ร่วมในการเสวนาพบปะหาลือกับอดีตผู้บริหารของกรมการพัฒนาชนซึ่งมีรากฐานมาจากบุคลากรของกรมก็คือพูดง่ายๆว่าเติบโตมาจากบุคลากรของกรมตั้งแต่เมื่อ60ปีที่แล้วจนถึงเป็นผู้บริหารสูงสุดของกรมหลายท่าน ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยในแวดในโอกาสต่างๆกาบเรียนทุกท่านโดยสรุปว่าความคาดหวังเมื่อตั้งกรมการพัฒนาชมชนซึ่งวันนี้ยังไม่เปลี่ยนและผมไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนก็คือกรมการพัฒนามชนนั้นมุ่งสร้างความเข้มแข็งของชุมชนผ่านกระบวนการไม่ได้สร้างเองนะครับผ่านกระบวนการการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในอดีตนั้นเนี่ยนะครับชุมชนไม่ได้เป็นเหมือนปัจจุบัน ถ้าพวกเราอยู่ในพื้นที่เราทราบดีในหมู่บ้านตำบลพ่อค้าขาหากบดีนักการเมืองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการสังกัดต่างๆไม่นับปราดชาวบ้านที่มีบทบาทในการสร้างตัวเองให้เกิดภาวะผู้นําแล้วก็มีบทบาทในการนําในแต่ละเรื่องพระสงฆ์ผู้นําทางศาสนาผู้นํามีมากมายในอดีตไม่ใช่ในอดีตสังคมไทยเรายังไม่มีความก้าวหน้าแบบนี้นะครับ กรงการัฒนาชุมชนสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกลไกลในการสร้างผู้นำจดจำคำนี้ไว้คือการสร้างผู้นำในชุมชนเราไม่ได้สร้างชุมชนนะเราสร้างผู้นำชุมชนชุมชนนั้นเกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นไปตามธรรมชาติคนมารวมกลุ่มกันมีความคิดคล้ายๆกันงานประเพณีวัฒนธรรมเชื้อชาติภาษาอาหารการกินการแต่งกายชุมชนเกิดขึ้น แต่เราสร้างผู้นำเพื่อหวังว่าผู้นำจะไปกำหนดทิศทางในการพัฒนาชุมชนนี่คือแนวคิดในอดีตท,ที่ปัจจุบันผมไม่อยากให้เ,เราลืมและไม่อยากเปลี่ยนแนวคิดนี้ยังทรงมีคุณค่าการสร้างผู้นำชุมชนนี่จึงเป็นที่มาของการใช้ใจ่ายงบประมาณในแต่ละปีเป็นต้นทุนที่สองที่รองลงมาจากงบบุคลากรของกรมคืองบที่เกี่ยวข้องกับการ สร้างให้เกิดผู้นำในชุมชนนะครับสร้างให้เกิดผู้นำมีงบที่ใช้ในกระบวนการกลุ่มกระบวนการพัฒนาที่เราเรียกว่างบที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอบรมร่วมพันล้านบาทที่กรงการพัฒนาชุมชนใช้งบประมาณในแต่ละปีในการพัฒนากลุ่มพัฒนาผู้นำชุมชนโดยคาดหวังว่าผู้นำชุมชนเหล่านี้จะสามารถที่จะกลับไปหล่อหลอม ชุมชนให้เดินไปในทิศทางที่เราอยากเห็นทิศทางที่เราอยากเห็นเดี๋ยวค่อยพูดต่อไปนะครับนั้นนี่คือประการที่สคือการขับเคลื่อนการสร้างผู้นำชุมชนนี่คือทิศทางที่สในการขับเคลื่อนของกรมการพัฒนาชุมชนในปี2568ประการต่อมา ท่านทราบดีอยู่แล้วหลังจากที่เรามีบุคลากรที่มีคุณภาพส่งเสริมกระบวนการให้บุคลากรของเราลงพื้นที่และสร้างกระบวนการกลุ่มประการต่อมาคือการสร้างกลุ่มและสร้างผู้นําชุมชนในพื้นที่ต่อมาเป็นงบประมาณส่วนที่3ที่ถือว่ากินสัดส่วนของงบประมาณใกล้เคียงกับส่วนที่ 1, และส่วนที่สองยอดหย่อนลงกกันก็ไม่มาก ก็คือสิ่งที่คนพูดว่าเป็นผลพลอยได้ของสี่ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองเป็นบายโปรดักต์ของส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองส่วนที่หนึ่งคือการที่เรามีบุคลากรเข้าอกเข้าใจและเข้าถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ส่วนที่สองคือการที่เราสร้างผู้นำชุมชนสร้างให้เกิดการรวมกลุ่มและกระบวนการกลุ่มขึ้นส่วนที่สามเริ่มแตกดอกออกผลนะครับ ออกมาเป็นผลพลอยได้เป็นบายผลิตเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นที่จับต้องได้คนบอกว่ากรมการมัฒนชนมีงบประมาณเกี่ยวกับอีเวนต์มากเลยนะครับปีแต่ละปีร่วมๆพันล้านเรามีการส่งเสริมโครงการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเศรษฐกิจฐานรากวันนี้ส่วนที่สามนี่เองเป็นพันธกิจที่คนของกรมการแั่นชนหรือคนอื่นๆที่มองมาที่กรมคิดว่าเป็นพันธกิจหลักของกรม คือการสร้างเสริมเศรษฐกิจฐานรากท่านจะเห็นว่าเรามีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสร้างผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนกา,การไปสร้างกลุ่มนะครับที่ตอบสนองตอ่อกระบวนการผลิตหรือการสร้างความเข้มแข็งเช่นการมีกองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนการมีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีการมีการตั้งกลุ่มออมทรัพย์ต่างๆนะครับ การมีโครงการโคกหนองนาอรารยะเกษตรท่านเคยถามตัวเองไหมว่าพันธกิจเหล่านี้ที่ดูเหมือนว่าเป็นภารกิจหลักของเราทําไมถึงมาอยู่ที่กรมพัฒนาชุมชนผมคิดว่าน้อยคนที่จะทราบตัวผมเองเช่นเดียวกันไม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เกือบทั้งหมดทำไมโอท็อปเมื่อรัฐบาลยุคหนึ่งเมื่อ20ปีที่แล้วคิดโครงการโอท็อปขึ้นมา ทำไมถึงมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยแล้วทำไมกระทรวงมหาดไทยถึงมอบให้กรมการพัฒนาชนเป็นหน่วยรับผิดชอบทำไมไม่ให้ปกครองทําทําไมไม่ให้กระทรวงเกษตรทําล่ะกระรทะรวงพาณิชย์ก็ทําได้ทําไมไม่ให้บุคลากรเหล่านั้นทําทําไมเมื่อมีโครงการโคกหนองนาอาระยะ,กระเกษตรทําไมให้กรมการพัฒนาชนเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนหลักทําไมเมื่อมีความจําเป็นหรือมี แนวพระรดิในการส่งเสริมรักษาอนุรักษ์และต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยทําไมให้กรมการพาระพชนธ์ชลทำไม่ให้กรมหม่อนไหมเป็นเจ้าภาพทําไมไม่ให้สูย์ศิลปาชีพเป็นเจ้าภาพทาไมไม่ให้กระทรวงพาณิชย์ไม่ให้กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพเพราะพันธกิจเหล่านี้เป็นผลห้อยได้จากการที่เรามีบุคลากรอยู่ในระดับหมู่ตำบลและอำเภอ เป็นผลพลอยได้จากการที่เรามีการสร้างเครือข่ายที่มีความเข้มแข็งเครือข่ายต่างๆที่กรมสร้างขึ้นมารับรางวัลไปมากมายเมื่อวานนี้เมื่อกองทุนพัฒนาบทบาสตรีอยู่ในสังกัดหนึ่งแล้วเสมือนว่าจะไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้ทำไมถึงส่งมาที่กระทรวงมหาดไทยแล้วทำไมถึงส่งมาที่กรมการพัฒนาชุมชนท่านต้องอย่าลืมว่ากระทรวงมหาดไทยมีในอำเภอ มีผู้ว่าอยากได้อะไรคนที่เป็นในอำเภอมีหรือมีปัญหาอะไรคนที่เป็นในอำเภอแล้วผู้ว่าทําเป็นทุรละไม่ใช่ไม่ได้ทุกปัญหาของพื้นที่ในอำเภอผู้ว่าต้องรับให้หมดจะอ้างว่าไม่รู้หรืออ้างว่าไม่ใช่หน้าที่ไม่มีนะครับพัฒนาชุมชนยังอ้างได้ว่าไม่นี่ไม่ใช่หน้าที่พระนามชนแต่ในอำเภอผู้ว่าอ้างไม่ได้ โดยกฎหมายพรบร,ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินได้กาหนดหน้าที่ไว้ให้หน้าที่ทั้งปวงในจังหวัดนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของผู้ว่าแล้วก็หน้าที่ทั้งปวงในความรับผิดชอบของานอำเภอก็อยู่ในความรับผิดชอบของนายอำเภอเพราะฉนั้นอ้างไม่ได้เพราะฉนั้นกระทรวงไทยรับภารกิจมาแต่รับมาแล้วมองเห็นถึงศักยภาพและความสําคัญของกรมการพัฒนาชุมชนเพราะฉะนั้นส่วนที่3คือการขับเคลื่อน ผมยังไม่ได้คิดเรื่องใหม่เลยนะการขับเคลื่อนภารกิจที่กระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลมอบให้กับกรมการพัฒนาชุมชนไว้วางใจกรมพัฒนาชมชนเพราะเห็นว่าเรามีบุคลากรมีความเข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนภารกิจเหล่านี้ผมกลับเรียนยืนยันว่าผมจะนําพวกเราขับเคลื่อนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นผมยังไม่คิดถึงภารกิจใหม่ ยกเว้นจะได้รับมอบหมายจากรัฐบาลหรือกระทรวงมหาดไทยแต่ภารกิจที่เรารับมาอยู่แล้วที่ดีอยู่แล้วทำให้ดีขึ้นที่ยังเป็นปัญหาอุปสรรคทำให้ทำให้ราบลื่นให้มีประสิทธิภาพขึ้น จบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้ออธิบปดีกรมการพัฒนาชุมชนมอบนโยบายขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนในวันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการพอชอพบประชาชนของเราเป็นประจำทั้งทางสถานีวิทยุและสื่อออนไลน์ของสมาคมสื่อช่อสะอาด สำหรับท่านที่ไม่ได้รับฟังรายการสดในวันนี้ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการย้อนหลังผ่านเว็บไซต์ YouTube หรือ Facebook ของกรมการพัฒนาชุมชนได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ในช่วงนี้ฝนตกบ่อยอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีที่จบไปนั้นเป็นรายการพอชอพบประชาชนออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด421สถานีทั่วประเทศท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ทุกวันศุกร์ เวลา18นาฬิกาถึง18นาฬิกา30นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ